กล้องอินฟราเรดเออ อุ๊ย ผู้ช่วย ข้างล่างมันก็มีดีกว่า มันก็มีนี่นะ โอ้โห ตึงเลยครับพี่น้อง ทำไงด้วย เออ ผมผมไม่สามารถลงได้นะประเด็น ผู้ช่วยช่วยด้วยดีข้างล่างมันมีซอมบี้หนึ่งตัว ผมตายแน่นอน โอเคผู้ช่วยลงไปแล้ว ขึ้นมาผู้ช่วยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาผมตีเอง อุ้ยสองตัว ผู้ช่วยขึ้นมาเดี๋ยวตาย ผมตีเองผมมีดาบ โอ้ย มันระบาดระบนจริงๆ อุ้ย ผู้ช่วยวาร์ปมา ยมตาย อุ้ยอุ้ย ไม่ต้องวาร์ปก็ได้หรือวาร์ปก็ได้ผู้ช่วยเฮ้ยชิบอืมโอเคผมรอดแล้ว มันยากกว่าซอมบี้อีตัวนี้นี่แหละคุณทำไงดีวะเนี่ย มีบล็อกลาพีตรงหน้าเราด้วย เอาล่ะผู้ช่วยผมตีเอง เออ ผู้ช่วยอีกแล้วเออ เออ โอ้โห บางออกอีกแล้ว เอาเลย ซอมบี้ไปแล้วผู้ช่วย ซอมบี้เราไปแล้ว ไม่นะซอมบี้บายบาย ไปเจอกันไหม ผมอยากเจออีกรอบอ่ะ ที่ไหนวะเนี่ย เออผู้ช่วย ตามมาผมมาทีเอาผู้ช่วยหายไปไหนแล้วอ่ะ ผู้ช่วย ต้องเล่นหนังผีนะเล่นเกมผีนะ เอออาชีพ เรา ต้องหาเพชรให้เจอ เราไม่เจอเพชรเลย อุ้ย เหล็กอีกแล้วเหรอ อะไรผู้ช่วยมองอะไรนึกกระเพชรเหรอ อะไรอ่ะ ผู้ช่วยมองน้ำเหรอ มองอะไรอย่าผู้ช่วยนึกก็นงนึกก็มองเพชรนะ อืมไม่มีเลยนะเพื่อน หรือตรงนี้อาจจะมีเพชรก็ได้นะ อืม มีอะไร ผู้ช่วยไม่เห็นมีอะไรนะอ้าว เฮ้ย ซอมบี้เหรออีกแล้วอีซอมบี้อีกแล้ว อย่าไอซอมบี้ ผมไม่อยากเจอ ผมไม่อยากเจอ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 ผมกลัว ผมกลัวเดี๋ยวก็มาไอซอมบี้ ผู้ช่วยพาไปลงลาวาดิผู้ช่วย พาไปลงลาวาดิ อ๋อ เออลงน้ำไม่ไปเออโอ้ยมันวายเป็นวะมันวายเป็นนูน มาดิผมมีดาบนะ คุณมาสู้เลยกับผมครับอุ้ยอุ้ย อุ้ย อะเออลงไปลงไปลงลงลงไปลงไปลงไป เฮ้ยอย่าไอ้ซอมบี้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 ไปช่วย ช่วยเราช่วยที
ไม่ต้อง
ผู้ช่วย
เอา ไม่เอา
อย่า ไอ้ซอมบี้อย่านะ ผู้ช่วย ช่วยผมดี ตายไปแล้วหนึ่งเหรอ ตายไปแล้วเหรอหนึ่งตัว จะฆ่ามันหน่อย จะฆ่ามันหน่อยผมจะไม่จัดการได้ได้ผมจัดการทุกอย่างจะจบหมดเลยผู้ช่วย จะซื้อ คือตอนนี้ผมไม่มีดาบนะ ผมก็มีแหละแต่แต่ถ้าผมตายก็คือเราเราเราต้องเราเราต้องเราเราจะฟาวดีนะเพราะเรา จุกบล็อก วะเอ้าตายผู้ช่วยตกลาวาตาย ตกลาวาตายโอ้โห โอ้ยโอ้โห ทุกคนตาย โอ้ my god ไม่กูสาหาเพชรไม่เจอนี่เราต้องฟาวใช่ไหมทุกคน ผมฟาวใช่ไหม เออไม่อยากอยู่โลกนี้แล้วผมจะไปแล้วผู้ช่วยผมไม่อยากอยู่โลกนี้ไปแล้ว อันน่ะเอ้ย มีโกเลมใช่ไหมไม่ใช่ เออ เอาละผมก็ขอจบคลิปไปแล้วคือจบแบบ โอ้โหฝนตกด้วยนะว่าเศร้าเลยตกลาวาตายไม่ตกพื้นอ่ะแล้วของหายไปเลยแต่จริงๆคือเออที่ขุดเพชรไอ้ที่ขุดนู่นไปหายไปด้วยลงลาวาไปแล้วอ่ะ ไม่ได้ไปช่วย เราช่วยเราเราเราแพ้อ่ะ
กระโดดฆ่าตัวตาย
เราฟาว
กระโด
เราจะกระโดดแล้วผู้ช่วยสวัสดีคนดูหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
เราเพิ่งเราเราเรายังไม่ถ่ายคลิปอะ เนี่ยเอาละผู้ช่วยเอาละเราก็ขอจบคลิปนะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเราขอไปก่อนนะบ๊ายบายทุกคน